ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง seesawseen นะคะ หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาทำ pickadeck นะคะ มันเป็นการดูแบบใหม่ของเราก็คือเราจะดูว่าเหมือนเป็น collective นะคะ เป็นพลังงานที่ไพ่เขาจะสามารถจับได้เนาะ ด้วยหัวข้อไพ่อยากที่จะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้างวันนี้ มาดูได้ทั้งหมดเลยนะ ทั้งแบบราศีใดๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะคนโสดคนคุยคนไม่ชัดเจน อันนี้ก็แล้วแต่เลย ถ้าหากว่า หัวข้อในวันนี้มันตรงกับคุณ คุณก็สามารถเข้ามาดูได้ มันอาจจะไม่ได้ตรง 100% เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นการจับพลังงาน รวมๆเฉยๆนะคะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงเนาะ แต่ถ้าหากว่า สถานการณ์หรือว่าคำแนะนำจากไพ่สามารถนำไปปรับใช้ได้เนี่ย ก็ ยินดีมากเลยนะคะ และให้รับแต่พลังงานบวกๆไป ถ้าไพ่ออกมาเป็นพลังงานลบเนี่ยก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้ได้เลย หรืออาจจะปิดไปเลยก็ได้ ถ้ามันไม่ได้ตรงกับเรา เนาะ โอเค เรามาดูกันเลยค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่อยากบอกคุณว่า ดูซิวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรตอนแรกของเรา <laughs> หายไปนานเลยแล้วก็กลับมา <laughs> กับหัวข้อที่ไม่คุ้นเคย 5 ดาบนะคะ 1 เหรียญกลับหัว 5 ดาบก็กลับหัวเนาะ ควีนดาบ 3 ดาบ โอ้ แสดงว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ย ตอนนี้คือแบบพลังงานของคุณคือ ฉันไม่ต้องการเรื่องดราม่าหรือว่าไม่ต้องการเรื่องปัญหาใดๆนะคะ เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่อง คนเรื่องอะไรก็ตาม ไม่อยากที่จะมีปัญหายุ่งยากวุ่นวายยุ่งเหยิงนะจ๊ะ ฉันต้องการความสบายใจ โอเค เดี๋ยวเรามาบอกกันทีหลังว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะ <laughs> อีกใบหนึ่ง คุณได้5ดาบกลับหัวนะคะ1เหรียญกลับหัว ราชินีดาบกลับหัวนะคะ3ดาบ The Empress 7ดาบ Queen ถ้วย2ถ้วยกลับหัวนะคะ กลับหัวค่อนข้างจะเกือบหมดเนาะ3เหรียญและ4ถ้วยกลับหัวเช่นกัน โอ้โห ใต้สำรับก็ยังเป็น เด็กเหรียญกลับหัวนะคะ ตอนนี้คือไม่อยากที่จะไปคิดอะไรแล้ว คือคุณแบบ เป็นพลังงานของการปล่อยวาง เป็นพลังงานของการที่ไม่ เหมือนจะบอกว่าหนีปัญหามันก็ไม่ใช่ แต่เหมือนกับว่าตัวคุณ พยายามที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องราวที่มันจะส่งผลให้คุณเนี่ยต้องเจอกับความเครียดหรือว่าต้องมานั่งรับมือกับความรู้สึกแย่ๆนะคะ ต้องมานั่งรับมือกับความผิดหวังหรือว่าอะไรอย่างนั้น ในบางคนบางท่านคุณอาจจะเจอเรื่องผิดหวังมาแล้วก็ได้เนาะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักอะเพราะว่าไพ่ The Empress อะเราคิดว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของการรักตัวเอง การหาความสุขให้ตัวเองนะคะ การปล่อยวางเรื่องราวต่างๆทิ้งไป แล้วก็กลับมามีความสุขได้ด้วยตัวเอง คือ เป็นพลังงานของการมองเห็นคุณค่าในตัวเองโดยที่ เหมือนยึดตัวเองเป็นหลักนะคะ <laughs> ไม่ได้หมายความว่าเห็นแก่ตัวหรือว่าอะไร แต่ว่ามันหมายความว่า ตัวคุณพอแล้วกับสถานการณ์ที่คุณได้ทุ่มเทไป หรือว่าคุณได้ทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างด้วยความเหน็ดความเหนื่อย หรือว่าอย่างที่บอกว่าคุณอาจจะผิดหวังในความรัก หรือว่าผิดหวังในเรื่องบางเรื่องมาก็ได้เนาะ และ ความจริงมันมีความจริงบางอย่างที่ไพ่เกิด บอกขึ้นมาเป็น7ดาบกลับหัว เราคิดว่าความจริงบางอย่างที่ปรากฏขึ้นมามันทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคเลย กับสิ่งที่คุณได้รับรู้และได้เจอ และนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้คุณยิ่งคิดว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนที่ คู่ควรกับความรักดีๆ ที่เราควรที่จะมอบให้เขา หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วคนนี้คือยังไงก็ไม่ใช่ คุณอาจจะ รู้สึก อยู่แล้วอ่ะ อาจจะรู้สึกก่อนหน้านี้อีก ด้วยซ้ำนะคะ อาจจะรู้สึกก่อนหน้าที่ เรื่องราวต่างๆมันจะเปิดเผยซะด้วยซ้ำ เพราะว่า2ถ้วยก็กลับหัว คุณรู้สึกว่า ยังไงก็ไม่ใช่อ่ะคนเนี้ย หรือว่าอาจจะหมายถึงว่าความสัมพันธ์เนี้ย ยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ ก็ในเมื่อเราก็พยายามแล้วเราก็ ทุ่มเทแล้วเราตอนเนี้ยเราอยู่ในพลังงานของการที่แบบเหนื่อยและพอ และเหนื่อยและพอและ พักไว้ก่อนพักเรื่องราวต่างๆไว้ก่อนพักเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นไว้ก่อน เรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นของวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นตอนปลายหรือเปล่า นะคะ คุณเลือกที่จะไปโฟกัสเรื่องของความมั่นคงในหน้าที่การงานในชีวิตของคุณการสร้างความมั่นคงในชีวิตมากกว่าการสร้างชีวิตที่ดียิ่งขึ้นหรือว่าการพัฒนาหรือในบางคนบางท่านอาจจะหมายถึงว่าคุณเลือกที่จะอยู่กับเพื่อนฝูงหรืออยู่กับครอบครัวอยู่กับสังคมรอบข้างของคุณโดยที่คุณแบบ ไม่อยากที่จะไปแคร์เรื่องของความรักแล้วเพราะว่าไพ่ออกมาในลักษณะของ คนที่ hurt มากๆแล้วก็ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วคุณไม่ไหวแล้วกับสถานการณ์ตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยเพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็คุณไม่อยากที่จะไปแข่งขันหรือไปพยายามเอาชนะใจคนคนนี้แล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณต้องการคือความสบายใจ นะคะ แล้วตัวคุณก็รู้สึกได้ด้วยอีกว่าบางทีมันอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ที่เราเมินเขาไปเลยคือแบบทำนิ่งทำเฉยไปเลยจริงๆก็ไม่ได้เป็นการแบบเสแสร้ง ว่าจะนิ่งเฉยหรือว่าไม่รู้สึกอะไรกับเขาแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วคุณก็หันมารักตัวเองหันมาสนใจในเรื่องของตัวเองโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักมากกว่า นะคะอะไรที่มันไม่ใช่ก็คือปล่อยไปเป็นพลังงานของการปลดปล่อยจริงๆเนาะเป็นพลังงานของการที่ตัวคุณเนี่ยกลับมารักตัวเองมากๆนะคะ เป็นอะไรที่สวยงามอ่ะ มาดู Oracle กันดีกว่านี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะเพราะว่าไพ่เขาก็วนลูปอยู่กับที่เลยว่า อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะคุณก็จะปล่อยไปเลยและเลือกที่จะหาความสุขหรือว่ามองเห็นคุณค่าในตัวเอง มากกว่านะคะเหมือนกลับมารักตัวเองดีกว่าเนาะเราก็จะพูดวนนะเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อ <laughs> อ่ะมาดู Oracle กันดีกว่านะคะ Oracle อยากบอกอะไร Attune to the divine ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะ Just take a breather.
Keep your heart open. โอเค Oracle นะคะ คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันหรือว่า อาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชาวราศีมีน กรกฎ และตุลได้นะคะ หรืออาจจะเป็นราศีประจำตัวคุณก็ได้เนาะ ไพ่ใบแรกเนี่ยบอกว่า attune to the divine นะคะ เหมือนให้เปิดใจยอมรับกับโชคชะตาที่มันเกิดขึ้นกับคุณ ให้เปิดใจเข้าไว้แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เป็นว่านี่คือสิ่งที่เราต้องเจอหรือว่านี่คือสิ่งที่เหมือนเข้ามาเป็นคล้ายๆกับ บททดสอบในชีวิตของเรานะคะ เป็นการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เราต้องเจอให้ได้ และดูเหมือนกับว่า มันถึงเวลาแล้วที่ <laughs> take a breather ก็คือมันถึงเวลาแล้วที่เราจะผ่อนคลายปล่อยวางนะคะ มันก็เหมือนกับเวลาคุณเหนื่อยมากๆอ่ะ <laughs> มันเป็นการเหมือนถอนหายใจอ่ะ <sighs> อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ ประมาณนั้นเลย คือการถอนหายใจยาวๆเนี่ย <laughs> มันจะทำให้เรารู้สึกว่าความตึงเครียดในตัวเอง หรือว่าความตึงเครียดในสมองของเราเนี่ย มันจะทำให้มันผ่อนคลายแล้วก็มันเบามากยิ่งขึ้น เราจะรู้สึกว่าไอ้ความหนักๆความเหนื่อยๆในใจของเราเนี่ยมันได้วางลงนะคะ เป็นพลังงานของการปล่อยวางจริงๆ แม้แต่ไพ่ Oracle ยังพูดถึงการปล่อยวางและการปรับตัวเลยเนาะ กับสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่นะคะ Keep your heart open เนี่ย open นะ ไม่ใช่ orange <laughs> เขาน่าจะพิมพ์ผิดนะคะ ไพ่มาบอกว่าต่อให้สถานการณ์หรือว่าคนที่คุณเจอในความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะไม่ได้น่ารักกับเราสักเท่าไหร่ แต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องใดๆก็ตามนะคะ มันก็มีเหตุผลของมันที่จักรวาลก็ส่งมาให้เราเจออย่างที่เราบอกว่า ให้ยอมรับกับโชคชะตาหรือว่าเส้นทางของตัวคุณเองจริงๆแล้วอ่ะเรา <laughs> จริงๆแล้วจักรวาลก็ไม่ได้เป็นคนเลือกให้เราใช่ไหมว่า คนเนี้ย เธอต้องรับเข้ามาแล้วก็เปิดเขาเข้ามาในใจจริงๆเราจะไปโทษโชคชะตาหรือว่าจักรวาลอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าเขาอาจจะส่งเข้ามาก็จริง ส่งมาให้คุณเจอกันก็จริง แต่คนที่เลือกจริงๆแล้วอ่ะคือคุณเองนะคะ บางทีเราก็อาจจะเลือกคนผิดและบางทีเราก็อาจจะเลือก ทำอะไรผิดๆไป นะคะ แต่ให้รู้เอาไว้ว่าความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ แต่มันผิดอยู่ตรงที่ <laughs> เราเลือกคนผิดแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ก็แค่ปล่อยไป อย่างที่เราอ่านไพ่พลังงานของคุณไปแล้วเนาะเป็นพลังงานที่สวยงามมากๆเนาะ และก็ อย่าลืมที่จะเปิดใจไม่ใช่ปล่อยไปแล้ว ปล่อยอะไรที่มันไม่ใช่ไปแล้ว แล้วก็กลายเป็นว่าปิดกั้นใจตัวเองไม่กล้ารับเปิดใจรับใครเลยนะ เพราะว่าคือพลังงานของคุณเนี่ยเมื่อคุณปล่อยไปแล้วเนี่ยคุณจะกลายเป็น The Empress ซึ่งคุณจะมีเสน่ห์มากๆ คุณจะเป็นคนที่ ถูกตาต้องใจเพศตรงข้ามมากๆเลย เพราะเมื่อเรากลับมารักตัวเองมองเห็นคุณค่าในตัวเอง เรากลับมาดูแลตัวเองเนี่ยมอบความรักที่คู่ควรที่สุดที่ตัวเองได้รับอะให้กับตัวเราเอง มันจะส่งผลทำให้ตัวคุณมีแรงดึงดูด กับ คนรอบข้างคุณอย่างมากเลยนะคะ เรารักตัวเองอะแล้วใครจะไม่รักเราจริงไหม นะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะลืมรักตัวเองไปทุ่มเทให้เขามากนะคะ มันก็เลย พอถึงจุดจุดนึงมันก็เลยเหนื่อยอ่ะ ฉะนั้นก็อย่าลืมเปิดหัวใจ รับใครเข้ามาอีกครั้ง อย่าลืมนะว่าจักรวาลเป็นแค่เหมือน <laughs> เป็นแค่เหมือนทางผ่านหรือว่า เขาแค่ผลักใครเข้ามาในชีวิตเรา แต่ว่าคนที่เลือกอะคือตัวเรา เพราะฉะนั้นเลือกให้ดี นะคะ โอเค จบไปแล้วสำหรับ วันนี้ <laughs> ไม่มีกองที่1กองที่2กองที่3นะ ยังไงก็ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเนาะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ คลิปไพ่อยากจะบอกว่า จุดๆๆนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะใส่หัวข้อแล้วก็คิดชื่อหัวข้อออกไปแล้ว ถ้าหากว่าใครอยากที่จะเข้ามาดู อันนี้เป็นพลังงาน collective ก็คือรวมๆเลยเนาะ ถือว่าถ้าวันนี้เป็นพลังงานบวกที่ดีมากๆ ถ้าใครอยากได้รับพลังงานบวกดีๆอย่างนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้ตามหัวข้อนะคะ โอเค ขอบคุณที่ ดูโฆษณาให้กับเรามากๆเลยสำหรับคนที่สนับสนุนเราด้วยการดูโฆษณาเนาะ แต่ถ้าไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะพูดผิดๆถูกๆมั่ง ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วอ่ะเธอ อ๋อ โอเค ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย